เกาะติดเลือกตั้งหกหก เริ่มต้นกันที่บรรยากาศการปราศัยของบรรดาพรรคใหญ่เมื่อคืนนี้กันค่ะพลเอกประวิตรไปปลุกใจลูกหลานชาวย่าโมนะคะให้เลือกพลังประชารัฐยกจังหวัดชูนโยบายอีสานประชารัฐส่วนเพื่อไทยหาเสียงห้วยขวางค่ะรัฐบาลต้นเหตุที่ทำค่าไฟแพงเริ่มต้นกันที่พรรคพลังประชารัฐค่ะไปเปิดเวทีปราศัยบริเวณตลาดเซฟวันที่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยการปราศัยเมื่อวานนะคะก็เป็นการเน้นย้ำนโยบายการพัฒนาพื้นที่ทั้งการเพิ่มบัตรสวัสดิการประชารัฐเจ็ดร้อยการมอบที่ดินทำกินการสร้างแหล่งน้ำให้พอเพียงกับเกษตรกรและที่สำคัญก็คือนโยบายอีสานประชารัฐค่ะซึ่งเขาบอกว่าจะเข้ามายกระดับโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมที่เชื่อมโยงภูมิภาคจากภาคเหนือสู่ภาคใต้นะคะเพื่อพัฒนาอาชีพที่มั่นคงลดการย้ายถิ่นฐานค่ะสร้างความเจริญในถิ่นอีสานให้ทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆซึ่งประโยคเด็ดนะคะพลเอกประวิตรบอกว่าตนพูดไม่เก่งแต่ทำงานและประสานประโยชน์ได้ทุกฝ่ายจะนำคนเก่งมาร่วมกันทำงานก้าวข้ามความขัดแย้งสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศเราจะก้าวข้ามความยากจนและความขัดแย้งไปด้วยกันส่วนฝั่งของเพื่อไทยค่ะนางพวงเพชรชุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยก็นำคณะเยอะแยะเลยนะคะลงพื้นที่พบประชาชนที่ตลาดห้วยขวางค่ะเริ่มต้นที่การสักการะพระพิฆเนศที่บริเวณแยกห้วยขวางก่อนเลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะบรรยากาศการลงพื้นที่ของเพื่อไทยเขาก็คึกคักเหมือนกันนะคะประชาชนในตลาดห้วยขวางก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นแล้วก็คุยกันเรื่องของค่าไฟแพงนี่แหละค่ะซึ่งนางพวงเพชรก็บอกว่าประชาชนต้องเจอกับค่าไฟที่แพงขึ้นก็เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละสมัยเป็นหัวหน้าคสช.เป็นคนปลดคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.แล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่เองยกชุดเลยค่ะซึ่งค่าไฟที่แพงขึ้นก็มาจากคณะที่พลเอกประยุทธ์เป็นคนกำหนดและเมื่อค่าไฟแพงก็จะมาขอกกต.อนุมัติใช้เงินภาษีประชาชนในช่วงของการเลือกตั้งกันไปอีกซึ่งส่วนตัวเห็นว่าไม่สมควรค่ะดังนั้นกกต.ก็ต้องทบทวนกันให้ดีนะคะกรณีดังกล่าวในเข้าข่ายเป็นการหาเสียงด้วยหรือไม่ค่ะต่อกันที่นิพนธ์บอกว่าเสียงตอบรับของฝั่งประชาธิปัตย์ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะมั่นใจปักใต้สี่สิบที่นั่งทำได้แน่นอนเวลาที่เหลือตอนนี้เร่งหาเสียงให้เต็มที่ทุกเขตค่ะแล้วก็จะทำให้ได้มากที่สุดด้วยนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะพูดถึงทีมเศรษฐกิจพรรคนะคะที่มาบรรยายชี้แจงเกี่ยวกับเมกะโปรเจกต์ในภาคใต้แล้วก็พูดถึงโครงสร้างที่จะพัฒนาหาดใหญ่ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายสามารถราชพลสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญเมกะโปรเจกต์ก็พูดชัดเจนเรื่องของรถไฟรางคู่ค่ะซึ่งจะต่อมาจากปะดังเบซามาที่หาดใหญ่แล้วก็เชื่อมมาเลเซียด้วยซึ่งเป็นการเปิดศักราชการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะทำให้หาดใหญ่เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นเดินทางสะดวกขึ้น แล้วจะผลักดันมอเตอร์เวย์จากหาดใหญ่ไปสะเดาด้วยค่ะไปด่านนอกตามด้วยโมโนเรลที่เคยศึกษากันไว้สมัยเป็นนายกอบจ.สงขลาและออกแบบเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะดังนั้นนะคะเหลือแต่ว่าจะทำอย่างไรที่จะร่วมมือกับเอกชนที่จะทำให้โครงการนี้เดินหน้าต่อไปให้ได้สิ่งสำคัญที่นายพิสิทธิ์ลีอาธรรมได้ประกาศไว้นะคะพร้อมจะผลักดันให้หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาคเอเชียซึ่งเราก็จะดูต้นแบบของฮ่องกงของสิงคโปร์สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่นายพิสิทธิ์บอกว่าหาดใหญ่มีความพร้อมทุกอย่างที่จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้แล้วก็ของเอเชียให้ได้ค่ะซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เขาก็เลยกล้าประกาศนะคะว่าถ้าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจะผลักดันให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเมืองศูนย์กลางการเงินเพราะว่าหาดใหญ่พร้อมทั้งโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมทางอากาศและสงขลาก็จะปรับให้มีท่าเรือน้ำลึกเกิดขึ้นใหม่ค่ะขณะเดียวกันนายนิพนธ์ก็บอกด้วยนะคะว่าจากการตระเวนขอเสียงจากพี่น้องประชาชนคนสงขลาตอนนี้บรรยากาศการตอบรับของประชาชนดีขึ้นเยอะค่ะมั่นใจว่าจากเดิมที่ประชาธิปัตย์ตั้งใจและก็มุ่งมั่นว่าต้องได้พื้นที่ภาคใต้สี่สิบที่นั่งวันนี้เลยมั่นใจมากขึ้นว่าขั้นต่ำต้องสี่สิบที่นั่งแน่นอนเพราะในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่ปัตตานีก็ยืนยันว่ากระแสตอบรับประชาธิปัตย์ดีขึ้นค่ะแล้วสามสัปดาห์ที่เหลือประชาธิปัตย์ก็จะหาเสียงกันเต็มที่เลยค่ะต่อกันที่มุมมองของเศรษฐกิจต่อเรื่องค่าไฟกันเลยค่ะนักวิชาการชี้รัฐบาลต้องหารือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วกำหนดค่าไฟใหม่จนกว่าจะเป็นที่ยอมรับไม่ให้เป็นปัญหาสะสมประเด็นนี้ค่ะนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าจากสถานการณ์ค่าไฟตอนนี้ที่ปรับสูงขึ้นจนส่งผลกระทบภาครัฐต้องเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเอกชนภาคประชาชนมาพิจารณาร่วมกันเกี่ยวกับโครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าของประเทศใหม่เลยค่ะเพื่อเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายเนี่ยหาทางออกร่วมกันว่าอัตราค่าไฟฟ้าของไทยเราเนี่ยมันควรอยู่ที่อัตราเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับทุกฝ่ายแล้วทุกฝ่ายยอมรับได้แม้ในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้นะคะอัตราค่าไฟยังสูงแต่จะมีมาตรการใดที่จะทำให้เกิดความช่วยเหลือและก็บรรเทาผลกระทบได้บ้างนอกจากนี้ค่ะเห็นว่าค่า เอฟ ที ของไทยตอนนี้นะคะยังมีปัจจัยภายนอกที่เป็นอุปสรรคแต่ก็เชื่อค่ะว่าน่าจะมีแนวทางเสริมเพื่อลดต้นทุนให้ทุกภาคส่วนได้ถึงเวลานี้องค์ประกอบของการลดค่าไฟอาจจะทำได้ไม่มากนักเนื่องจากว่าติดสัญญาการซื้อไฟที่ภาครัฐยังมีอยู่กับการไฟฟ้าทั้งสามแห่งมาประกอบการพิจารณาค่ะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มจะลดลงแล้วนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวมากนักค่ะเพราะว่าต่างชาติเขายังฮิตไปล่องห่วงยางแม่น้ำปายกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะนายอเนกปันทยมในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะถึงปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่เทศบาลตำบลปายตำบลเวียงใต้อำเภอปายนะคะก็พบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานอยู่บ้างค่ะแต่ว่าลดลงไปต่อเนื่องแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเพราะช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะคะอำเภอปายเขาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะของสำนักงานแม่ฮ่องสอนนะคะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมวันไหลสงกรานต์ชูกิจกรรม ล่องห่วงยางแม่น้ำปายค่ะปรากฏว่าก็มีนักท่องเที่ยวสนใจร่วมกิจกรรมล่องห่วงยางแม่น้ำปายกันเยอะมากค่ะส่วนเรื่องของการดับไฟป่าตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนดับไฟป่าที่เกิดจากการเผานะคะเพื่อจะได้เป็นการลดหมอกควันและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กลงอย่างต่อเนื่องค่ะแต่เรื่องของสภาพอากาศค่ะวันนี้ประเทศไทยตอนบนเจอแล้วนะคะพายุฤดูร้อนค่ะระวังอันตรายกันด้วยกรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะประเทศไทยตอนบนเจอพายุฤดูร้อนค่ะซึ่งพายุจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงลูกเห็บตกแล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ผลกระทบจะเกิดก่อนเลยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบกันในระยะถัดไปขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะสำหรับลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้พัดปกคลุมอันดามันอ่าวไทยนะคะทำให้ภาคใต้ก็เลยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยแล้วก็เจอฝนตกหนักในบางแห่งค่ะทะเลอันดามันนะคะคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งวันนี้อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News